สวัสดีค่ะ พบกับหิ่งห้อยชาแนลนะคะ วันนี้เราจะพาเพื่อนๆทำ หมูสามชั้น ทอดเค็มหวานนะคะ ส่วนประกอบมีแค่นี้ค่ะ หมูสามชั้น น้ำปลา น้ำปลาใช้ยี่ห้อนี้นะ รับรองอร่อยค่ะ แล้วก็น้ำตาลนะคะ เดี๋ยวไปตั้งกระทะกันนะคะ ตั้งกระทะให้ร้อนนะคะ ใส่หมูลงไปค่ะ แล้วก็ใส่น้ำมัน ใส่ประมาณนี้ แล้วเราก็ จะใส่น้ำตาลค่ะ ใส่ไปเลยนะเพื่อนๆ อ่า ประมาณนี้ กะเอา แล้วก็น้ำปลา ประมาณนี้ ทีนี้เพื่อนๆก็ผัดไปนะคะ ผัดทอดไปจนกว่าเขาจะเหลืองนะ เราต้องค่อยๆผัดไปนะคะ ใจเย็นๆ จนกว่าเขาจะเหลืองสวยเลยนะเพื่อนๆ ผัดไปแล้วก็หมั่นคนไป ร้องเพลงรอไป เดี๋ยวได้กิน ทำกับข้าวต้องใจเย็นๆ ใจเย็นจะได้กินของอร่อยอร่อย เนี่ยเห็นไหมคะ หมูเขาจะเริ่มตึงแล้วนะเพื่อนๆ ต้องระวังไหม้นิดนึงนะ ผัดไปใจเย็นๆจนกว่าเขาจะเหลือง รับรองว่าแบบนี้อร่อยกว่าหมักทอดนะคะ เห็นไหมคะ หมูเราเริ่มเหลืองแล้วนะ ต้องใจเย็นๆหน่อย ตอนนี้กลิ่นน้ำปลาเริ่มออกแล้ว ขอบขอบกระทะเขาไม่ต้องสนใจนะคะ เดี๋ยวจะให้เขาเหลืองๆอีกหน่อย เห็นไหมหมูเหลืองน่ากินมากเลย และน้ำมันใสๆเลยเห็นไหมคะ เดี๋ยวไปกรองนะใช้ได้อีกน้ำมันไม่เสีย ที่น้ำมันใสอ่ะ เครื่องปรุงเราอ่ะ เขาเข้าซึมเข้าไปอยู่ในหมูหมดแล้วนะคะ ไม่ไหม้เลยเห็นไหม ต้องหมั่นคนนิดนึงนะเพื่อนๆ เมนูนี้ต้องใจเย็นๆ อยากกินของอร่อยต้องใจเย็น ค่ะเหลืองประมาณนี้พอนะคะ เพื่อนๆ สามารถเอาขึ้นปิดแก๊สเอาขึ้นได้เลยนะคะ ฝากไว้อีกหนึ่งเมนูนะคะ วิธีทำไม่ยากนะคะ เพื่อนๆลองไปทำกันดู ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ